แหงคักละคืนเดียวหนึ่งมืัอนี้ก็บตบกันเครื่องในน,นี่แหละเราเหมือนสม,มูนี่ไม่โอ้โหบวชสุขพระฮัทดิเหมืนอนทักทักสบ,บายดีตอนเาสาร์นะจะเป็นเวลาตีห้าก,กว่าๆกันดุกมากินกาแฟกันตอนเสาร์นะครับไปหาหลับเสาร์ขี้เก่ามืันนี่แก เป็นยังพ่อมาเป็นได้ตาท่ายกองอเก็บอยู่บ่ย <c oughs> างได้อยู่บ่เมี์เออยังยางได้อยู่มี่กระแหงหมดเลยนี่สีนยางเมื่อคืนนี่ าเติงกัวมัวคักแท้ท่านจกลูกววลยงดดออกเลยมันหนาวหนาววธรรมดาโอ้ยเาทางบ่เดือนบ่เฮียงรับเลรับราลรบรับับเสาก่อนลจังกราบเผื่อพอมูอีกอ่เออ ีย่างงี้เด้ตะพันเติงเห็ดแล้วทางบอ่อไก่กะเพื่อนบริเอาอันเปยมามทางตะพนแอบเพื่นกมหาลัดเจ้า,านนว่ตะพันนวดนกข้อตื่นเลยได้ ยังบม่ได้จกลูกบ่อยังก้นกึกือยูน่ยยนี่บ่ล,ลูกได้หาลับสาวได้ทั้ทง,ทงตะพันกองกะขาวะแกออกละ่ะเ,เอเอเานางนะมันเลิกเลยเบ่นนี้นะนางบ่อนะวันลี้อดซิดเลยเออบาทอย่าว่านางเลิกเลย กว้างสักไรกว้างเลกว้างตัวใหญ่อันตีดบัวน่ะหรือว่านางบัวลึกบัวนั้นออกกี่ยางอืมเฮียบ้านบามันอันตรายเนาะเห็ดกับมูใหญ่นี่เนาะทางตะพานกลองก็เจ็บทั้งคนทั้งมาหลดมากระจนใสออกประจันใส่ออกส่ออกกระยัดเขาพี่เก่าออ มันคบกับแบบครบกลางๆเลยก็สิแม่เนะเออาะใครอีกแหละ<อ> <c oughs> มันบันี่เนียในเห็ดในชัยไม่ได้ยักษ์เป็น,ปน,ปนๆๆอนนะไ<อ>ระสีม,มนัมนตัวใหญ่แบบแบบนี้นะน<อ>ี่่านกองใสบ่สบัวสดเนาะ ใส่สอดออกข้างแข่งวะสมูเห็ดมาคืนนี่ก็ดูนี่นี่ตัวใหญ่บ้าั่นี่บบเมนีไดกุ้ยบอด้นหญ้าอยู่ด้นี่ไฟสูดๆนี่ยสวนร้ายมากได้เลยแล้วเนาะเออไปก่อนซะมปันนีอ่ะบกาออกหาลเเสากอนสไยๆจังน่อยมากินเ้ากินย่างจังสุดเเมื่อนะสิทธิกับบาทบันนี้ เลาะแทนนี้นะเพื่อพอมูดุดแถวปลาใหม่สอดนี่อมองนี้นาเลืกด้ยไปขามบนไม้พู ลมแห้งอยู่ตอนเสาร์นี่มีคนมาเห็ดบนนอนอยู่นี่ซึ่งนกข้อ หมูลิงนะก็คือดวงมูมองด้านนี้เห็นแลกอยู่ขื้นเบิ้งบัดหม,มืลิงไปผู้แหลกหมูลิง สิกะสวยอะไรนะเราเมื่อบอนก่อนเพื่อหย่างทีมงานจากเมื่อสเสอาร์วันนี้เพราะว่าิึงเมื่อบานนะมันนี้นะคือบักได้นี่เขาไปจอบขึ้น่าบมูได้เมื่อไหร่ว,วัดเป็นมูลีองอยู่หันนะโอ้ลายอะไรมูรีแล่ะก็คือคือคือมูนี่ตัวใหญ่ lẹt tin tin bay. Vậy làm thăm đây là? บอลนะทีมงานเลยเซลเซลมีเขาเราไปได้มาอฮ,ฮอตบอลทีมงานมาทัานคบรบไปนี่นโอ้โอสวลดได้เมื่อป้าเขาเลยนะสีนแหงงนนง้งเขาเนาะแห้งถักละคืนเดียวหนึ่งบข้าวกับแซ่บได้ปะ อันนี้ต้มมันยังต้มเครื่องในมันบ่แกงมะนาวเนาะแกงมะเขือสิเนี่ยของกินมันอีก็ต้มอันเครื่องในนี่แหละแฉบเนาะแฉบโอ้โหแล้วตรงนี้ในหนุลคาราฮานต้องแซ่บไอเตียงเลย มา,า้ามเตอรลาโตกับใส่รอละ <c oughs> อ่ <c oughs> ดีเลยเนาะมันนี้เนาะ <c oughs> ใส่ออกหยัดเขาคือนเรากันด,ดีดีไว <c oughs> หวเนาะหยัดใ่ไครแพสชนามีดีทั้งหมดสามคนชีคคนได้จับลงมาบุมีทเมเอาไม้ย <c oughs> ืนยันเขมมาคอยงไนมันในมูในมูใหญ่ัวได้ไหเด้ได้ไหบริษคอย กึเสียงนมันก้อยแช่บึงนาเนาะชุดนั่นแหลชุดหน่อชุดหน่มาไกลชุนใจเลยเนาะชุดหน่อในวันเบิ่งบมาเลยหลบนาบุญุดห่อยชุดในไม่มาไบาเลยหลบหนาเฉยก็บ่ได้ดอกย่อนี่หันจักเล่ามาจังยังเราเห็นทางเราลาบเลยในวันเตือนเ พาดเีตรได้ิตพิ่มมาเพิ่คกได้เอาไปเลยไม่เคยเจอพีเลมาเนาะขาเมื่อนี่็จมแจบแอวแล้วแต่ละคนนี่ชินมูกะไระปันยัง่อไปยังไยังลบมใครจะให้มาดุนี่ก็มินเนอร์เดียวอะไรควานเบียงกนลนี่ ถามใหญ่ร้อยบออยู่ในนีงเลยในบ้านเดิมยันส้วนก็เป็นชูมืออยู่ป่าเนาะบนในบ้านเดิมนะพอใหญ่ไปเอาอยู่บ้านได้พอได้เออแม่นแหละคู่ถือถือคู่เลยไปอยู่กับตัวนะกันยังงี้ได้ย่าไปอยู่กับใครนั่งถือกันขนาดนั้ก็ใส่มันอยลุงจีโนใส่มือใส่มูอาดบ่ได้นะปาดบ่ได้เลยนะชิมมึงดุก บมชินว้น้เียเดี๋ยวร้อนมากเลยอืดขักเลยคนระับอืดทานกินหมูแล้วห้องข้าหมูแล้วป่ะนี่ <c oughs> อันนี้เนี่ยว่าพ้นประจกลิ้น <c oughs> ส่วมหกลินไปหากินเครื่องเปียกมากินเครื่องเปียกแฮงคักกันนะทำที่โอดบอกเปิดปากเดินไปเลยนะลายกระไรมานอนกันกินไปได้กันแซ่ยังเคยเลยตาตากอดกูสาวหน่อยกอดซ้ำเจ้าบอดซ้ำเจ้าใอยโอ้ยบอกมาแนบอกครกินแต่ปลาอ้อกัน ยำงานดองกระเทยระบงแห้งเ้าเลยเนาะไปเขาจะมาหายไปเนาะบอกเขาบอกคหไปงานดองเขาไปพังเพลงกันไม่เจอกันนานคิดถึงจังเลยตายเลยตายขาดเลยขาดเลยครับมันดูไหมว่าคิดถึงเธอทุกเวลาแล้วเลยเจ้าโดก็ใช้ไม่ได้เลยเน่านอนเลยเน่านอนเลยวันแล้วปั๊บมัน เปิดอนเป้งไหมบ่บ่ปั๊บเพิ่นเปิดเพลงนะบอกว่าอันนอนหลับนะแล้วหลับก็โลมาแล้วเนาะขันกองหรือเป็นอะไรตะกี้โอ้ยเขื่อนบ่ป๊าบก็อะจับบ่ได้ครั้งหนึ่งแล้วฮะโก้ยืนยิ้มส่าบอเลยนะ ป่อยาเงี้ยนี้เจะาสูได้ที่ทามไปที่เบาะนะผู้เ่าไปที่ามการเบาโอล่มเขาลงหักเหาง่าไหมครับเบาด๋วนซเด้เจ้าู้เคยทีประสบการณ์ลายแล้วกับอันดอนงอเขาบเคยเขาอันเขากับเปิดวงเฮียนนั้นซอนวิชาเจ้าจูเนอะโอ้ไปเลยเหเนอะไป ใช้เป็นคณะนักการเลยหัวาจของไกลรับด็อกเตอร์ไก้แล้วเนาะนั่งพายังพานประซิวครับพ่อมาบ่โอ้พากันลงทางอยู่ด้านสาดถ่แลพนมาปะพไปแท่กกับขึ้นหอดเยอะอันตบมูเน่ยแล้วมันโปรยยิ่งยังทำประตูไปกันนิดนึงกินเกียงเลยมั่ผ่านในเรื่องเฉีบเนาะ Ôi, xe bọn bọn cây được bạc <laughs> là bạn còn người này Bộ hiến, gặp ừ, này bỗ nhận rồi. <laughs> Bà rồi. Ừ, đây <laughs> Đó, là bon rồi. cái trăm, coi gì đại ra cho chú nó là. đi, đi. Nào, đi มาบมามาามาืเมื่อป้าเราเอาบ่มาอืมซืเมื่อป้ามาทุกนนมากินกลมื่องในหมูหากินมาได้มั้นี่กินข้างก้าเขาเราบอมาเน้นเนาะเลิกขับเยเลิกหาข้างไดยมามามากมเขาข้างนึง บาฝากน้องอเดินน้บัดกินข้าวน้องคือแค่ส่วนหนึ่งอะไรเขี้ยคือข้าวอ่ะ้องมาป่าบบัดเมื่อวานบุกเขาเสือเลยบ่อืมข้าวนั่งใช้น้ำไม่บ่นะฮะบ่เคยนะส่วนนั้นนะชื่อเนี่ยโมชื่อเนี่ยเขาจำได้อยู่บ่เี็นะสองเดือนก่อนบ่หรืองสามเดือนก่อนเราเหมือนสมูทไม่ไม่โอ้โหบุก พัดตั้ม้อสผักกะลิว่าขลังมแล้วบ่กักเห็ดมือคือนีกินกระเ้าอะไรมเส้หมูส้นหมูปะโอ้ักนะแสบลขัเลยแสบข้างหลั่ก็แสบ การเทลี้ยก่อมมีสาจการณ์เฉพาะมามามาคนเื่อง <มา S 1> คนอั<ค>นนี้ลงมาปั่นกันหัวกพวกัวกา่าธรรมธรรมดาเธอ ต้องได้ร้ายกว่านี้นภัทรกองเป็นผู้หญิงเด้เนาะอือผู้ได้น่ะทีได้หัวกับขาเลยได้สั้นมั่นแต่ผู้ได้เขาไปเจอขาได้คือผ่านกองเออวะแคเมร์แคเมร์เข้าได้นะเข้าได้ได้ขากับหัวมันพอพอหวานแนวมั่นสั้นมั่นเอออันนี้ในในผ่านกองนี่ยที่ว่าใจดีขนาดทั้งถือมูครบทั้งอันอนาพัดได้ทหัว เออสันขาพ่อผมก็ใช่คนไปโห่น้ำกันหนะน่ะจะคนหันซิบคนเขากับปั้นหันสิบพูด <c oughs> ม,มาพูดหนึ่งมาซีโต้ซีพูดแล้วแหละบะ่แล้วเขาเขา,เขาเห็นพูดหนึ่งมาสม,มุดมีสิบคนกะมาพูดหนึ่งเป็นสิบเอ็ดพูด มันไปโฮแล้เนี่เนาะอ่ากับไปโฮอะเรอมันอยู่พีด้อยู่ใช่คือกันอะนแหักพวกคันเขาว่าเขายิ่งเขาเป็นคนยิ่งก่อนนะเขาได้พากับหัวนะกับซันนะไหมามันเรือตสุดนมากินัได้ปดตรอนตามน่นะ ันเอดปันนเ่นตงบ่ปันเ่ยพันเดก่พันสีบปันนี่ยู้จกไหมมันจะเลือกก่อนมันก็รัวันเลือกตำรังดปันลวกอปันเพ่ได้ก้อนลดอืมก้อนได้มือคุมไว้นี่เอาจะได้เลือกเอาเราอ่ะอันมูปันแคนั้นเราเอาก้นลเนียอยด้มีแลคนยบานบ พั่นปั่นเล็กลเล็กาแล้วคนนึงนายเาเพวคนว่าเป็อันอันปั่นไหม่3 3สามามนี่ี่ีไม่โบชได้เน้ได้ปั่นเนาะปกติคนมันจ่ปั่นกได้ปั่นต่ได้มนเรือขอเอาคือคือสิบคนนึงนี่เจอผู้นึงจ้ะผ่านผู้นึงดีจ้ะผู้หนึงงดนผ่านผู้นึงเดไ้หน่งเลยคือพห้เจ้าทินปั่นปั่นบ่ดอนบ่บ่ๆโอ้ยหนักเหิ่ปันอีกเนาะ ค่อนปั้นนะก่อนสื่อคุไว้ได้ขอใจขอสีอาตวนีเลยด้กลายเป็นคนมบตาไว้เลยนึงน่นกชิมันาชิมงามๆน้อกออก็นกออก็จะไปโผล่เนาะเอาปั้นโต แค่นั้นนหอม้วยตักปุ้ปันเอาคอนได้เด้อปู้พันปู้บันต้องเอาตำลังได้เด้อตำลังและปกติเข้า่าปู้บันเมื่อรถป้ันแหละแหละกับเมื่อรถได้ตะเกาวได้ว่าที่พันหฮามีตะหนังเนาะยาคีนน้ำน้่เอาคาเาใส่ไอไก่เลยกำไรได้นะเออคาขาขนาวตองเป็นปูันเลย เขาสิมักสิบ็คนแบบนี้ไปดงไปป่าเมื่อยปั่นอัไรปั่นอะไรจริงๆเนาะขบมักเจ้าขว่าคนไอ้เจ้าขบมาเงินพุ่นชุกชัยอยู่ขบเงินโบมี่ไอ้ดอนเราก็ไปป่าไปดงแค่นแต่ว่าสาวหยาดกันเอาเป็นได้ไหมเดี๋ยวมึงก็ไ่ได้ยาดเดียดาเง่กก็ห่วงบวอห่วงขนาดสองสี่หกแปด สามเกดอไกัน็ไม่ดินเยคอยขุด้วต้ไยอยขุด้วเล็กาตัวน่อยอยู่เทิมตัวใหญ่ลุมมันลุ่มกันก็เอาอันวับุดินเห็ดต้นๆนกมันลุมวขุดคมเลยตอนใหญ่เม่อยู่ลุมเอาตัวหน่อยๆเน่าอยู่เทิอยู่ลุมพตอนใหญ่ โอ้ต่อกันเลยบ่ลงได้ทั้งนี้คือน้่มไอ้เสะหาซิ่งมาติดไน้อยเอากระดูกเกลืองมันเด้เชียวสองสี่หกแปดเก่าเอาแล้วทำห่อเป็นคนผู้ปั่นในของบ่อกระสอบตรงยางอันนี้ฮะกระสอบออกมาปูออกเองกระสอบอยู่ทึ่งอันนี้ช่องเข่าอยู่ถึงช่องน้ำเยียบเลอะไรกระสอบเนี่ยกระสอบข้าวเลย เขาไหวก็เออได้มนึกว่ามัคิดดูว่เอาดอกตัวชุดถ่ายไปโหล่ะเาเองเลยสองสี่หกแปดสิบนั่นหัดเดียววอ่ะนั่นบอจเีบัดบพ่อกัผู้ปันบอกเอาเอามาแล้ว คั้งนี้เทียมทุ่งมาใส่เละก็ได้เครื่องถุงก็พอได้หนิได้เครื่องถุงลยกล่องแถวนีหน่อยนะหกเจ็ดแปดเก้าเ็ดีกับตัวนี้กันป่ปาดีคอยปั่นผม่าปนปาได้เวเออเมนความเล่าได้จะปั่นแม่หรอ นี่ผักักไอ้ไก่จะเห่งเล่งใส่เลยทางนี้นี่เล่งเราไอ้ไก่มาตาเราเจ้าเร่งเราได้นียเฮาเจ้าบันไดนิ่งดิ่งลุกๆไงติดกับเฮ้ากับเจ้าคอยด้วยจ้ะอือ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 อู้หูขุดเ้นเนี้ยไปเด้ดฟักชมข้าวสาดในหมู่บ้าไหนหม่บ้านนี้ เพื่อเก็กักภ uh ูแลนี่พวกนกเนกกันนี่นกนะกเอาตัวอาตัวกุหลาอ๋อเป็นมจะปันนะปะแป๊บปๆเนาะโอ้ยไวไวได แล้วไอ้ทุกอย่างเรื่องพุชาเนี่ก็โก้มังมักดเตะคนแน่นี่นะเอาที่เลื่อให้ผ่านใช่เพื่อให้ตะผ่านซะนะเป็นบาดเจ็บหนักบาดเจ็บบเอาบ่าได้ปั่นกองเอาเลยได้ปั่นแล้วพี่เอาด้วยนี่เลยบาดรับร่างน้องยังนกดี่อาซิงมาติดกเ ้บนเนอะเลยไหยังม um, ันจะเล้วไปล่ะกูเฮ็ดเลยเฮ็ดมันเลี้ยวไหมนี่อานกระดุไได้จะเอาก่อนแหละตอนนี้ใหญ่เลยเดิงกระดลื่อล้วแล้วเนี่ยใช่แล้วเอขึ้ไปกนขึนกลับมาเนี่ยังนกเลยอะไรขึ้นน้อยว่าเปลี่ยนบ่เฮย เปลี่ยนใจก่อเปลี่ยนใจก่ทองออกนะทองออกแล้ฮุบเขากรงใหม่ขันยังน้อยอยู่เปลี่ยนอี่ให้เพิ่นย้อนนกต้นใหญ่ๆมาใส่เออมาปันเป็นไหอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเขาแล้วสองสี่หกแปดเก้า

เมื่อแล้วคน่าเลยันปันเองเลยสบายด้วขันปันเองเลยอุกคลดอุ๊คลรถยน์เอาตำลังมูเลยเอาตำลังมูเลยเดี๋ยวมันมันน้อยนนะเอาแม่ตะพานเอาแม่ก็กย่องกเที่ยวเรือหน้าน่ะให้ตะพานเป็นจจอันกระดูกมันนะเอามาใส่เลยสิเอามด เอ้นั่นน่ะเอาจับเอาเลยอย่าไปเลือกไหมเนีบอกมาเลยจับเอาเลยพิชซุนเขื่อนนาเด้อตัวนี้พ่กไอ้ไก่เล็งมากำจะากไปน้ำข่อยเข็มเมื่อทำบังท้องตัวนี้ประมาณตาข่อยเป็นนาพาดน่องไปไปบ้านข่อยข่อยตองเป็นลูกน้องก็แม่นหัวหน้าก็แม่นกระผู้ทางนี่เออมเดี๋ยวจะเป็นหัวหน้ามันดหน้าไม่ปลุกจับม่นขอยเป็นลูกน้องอีกแต่ว่าไปบ้านข่อยข่ายมูนนี่สขวดข่อยเด้อเฉพาะนาพาดไหม พาะพาเตอร์คนโกรธนะ้าได้มูตัวนึงนี่พอเอาตามเห็ดก้อยแล้วจะบอให้เสียใจหรือกับบอฮีเอะแมนเห็ดท่างเจ้ายังก็เห็ดท่างพันกล่องขาสันบ่บ่สันกับหัวสันกับหัวขาคอยพันมีมีสองมีสองขาลังบอและข้างใมูตัวนึงก็เห็ดกอยแล้วสี่ขาสี่สันหัวหนึ่ง มดมดกายไมหาเครียดกาแพงกคือเก่าแล้วเอออันไปหามาแวห้องโทษหากันแบบเก่าแล้วาบ้านมนเขู้ราแเก่กยกบานเจ้าเขา้นกคือสิบวัด้ไปน้ำเลยกินผู้เดียวได้นี่ยนะไรที่เจ้าเสียใจโอ้ถือเลยผ่านตืนออนี้สูดเรื่งนี้น้ำตัวนี้นะ สองพายก็เอามูตัวหนึ่งฮีดอยได้สองพายกับมดคือเก่าสีาหัวนึ่งสีันขาเี้ยดกอนแล้วผ่านเลองพายล้วก็หัวหนึ่งบอกเจ้าบอกพอใจแล้วเอาเลยนี่สีขาสีันหัวหนึ่งบอพอใจก็ได้ก็เอาสองพายพอพานพานลวเีดก่อยากไปก็ไปเอาดิด้นีะเอด้อ้าขากเนะ ตัวสีนี้ดี๊กอะอยู่บาโอลอะไรแล้วเอาไว้ประมาณชามโลไปเนาะโันรบกวนมาเนี่ยผมได้จะกินมันลบกวนเก็บกลางเก็บของขึ้นรถบาทนี่ตัวสีนีดีๆกามโล่อยู่บาร์โอลอันยุธงนะบอสอ่ะตะพานเติงขึ้นแต่ลายกูมูบาทนี่เอาตำลังเด้ออันนี้ดมควันจะซื้อตัวสีนี้ดิ๊กเห็นอันนี้จะทงแล้วแมนแมนเอาเมลาบเอาเมลาบกำลังเนสก่อน พันไม่นกมาวเพิ่นว่าพ่อผาน่นว่าพ่อผานกินมังไห้พ่านกินมังไห้ผานตื้นผ่านตื้นงนกับเมือละไปนี้เดินทางเกื่องค้องเข้ากับพยางกับ้างไปนี่คือเขามาเพิ่งลูกไป่ได้